หนุ่มระยองชูป้ายขึ้นเวทีเยาวชนปลดแอกลั่นไม่กลัวประยุทธ์เกิดมาตายครั้งเดียวที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานครกลุ่มสหพันธ์นักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท และเยาวชนในนามกลุ่มเยาวชนปลดแอกรวมตัวจัดกิจกรรมเชิญสัญลักษณ์เพื่อแสดงออกแนวคิดทางการเมืองโดยมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนใจทยอยเดินทางมารอร่วมกิจกรรมก่อนเวลากันอย่างต่อเนื่องนายภานุพงษ์จาดนอกแกนนำนักเคลื่อนไหวทางสังคมเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยผู้ชูป้ายขณะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปยังจังหวัดระยองได้ขึ้นปราศัยว่าตนมาจากระยองเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์และไม่กลัวพลเอกประยุทธ์เพราะเขาไม่ใช่พ่อของพวกเราเขาบอกด้วยว่าล่าสุดแม่โทรมาบอกว่ามีหมายเรียกส่งมาถึงบ้านตอนเที่ยงเมื่อกลางวันก็มีหมายมาถึงที่บ้านแม่บอกว่าถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยหมายไม่ต้องกลับบ้านถ้าท่านคิดว่าจะเอาพวกหมายนี้มาหยุดผมได้ท่านคิดผิดคนอย่างผมเกิดหนเดียวตายหนเดียวแค่ชูป้ายกาดไม่ตกทำเป็นรับไม่ได้ถ้ารับไม่ได้ไม่ต้องมาเป็นนายกลาออกไปนายภานุพงศ์บอกด้วยว่าโดยวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้จะไปรับทราบข้อกล่าวหากรณีชูป้ายกาดอย่าตกที่ระยองซึ่งหากข้อความเพียงเท่านี้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรีธุรกิจที่บ้านผมกำลังดีสุดท้ายหยุดชะงักจะรับผิดชอบอย่างไรเรามาวันนี้ด้วยความบริสุทธิ์แต่กลับถูกซุ่มดูหกปีที่ผ่านมาคนแก่บริหารประเทศทำประเทศย่ำแย่ถ้าเยาวชนคืออนาคตของชาติต้องฟังเสียงเยาวชนลาออกจากตำแหน่งนายกนายภานุพงศ์ประกาศด้วยว่าถ้าวันนี้เจ้าหน้าที่ทำร้ายประชาชนจะปักหลักอยู่ที่นี่ไม่กลับระยองและควรจะออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆจนถนนเส้นนี้ไม่พอที่จะรวมคนพร้อมให้เจ้าหน้าที่ที่แอบมองอยู่บนตึกให้ออกมาแสดงตัวให้ชัดจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร